น้ำพริกผักลวกถือว่าเป็นอาหารไทยที่ทุกคนน่าจะเคยทานกันดีใช่ไหมครับ แต่ก็มักจะพบปัญหาเวลาลวกผักแล้วสีคล้ำ วันนี้อาร์มมีเคล็ดลับในการลวกผักให้สีสดสวยมาฝากกัน เราไปดูกันครับ ครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะต้มน้ำให้เดือดก่อน จากนั้นเราจะปรุงรสด้วยเกลือนะครับ ซึ่งเกลือนี้ก็จะทำให้ผักของเราเนี่ยมีรสชาติมากยิ่งขึ้น จากนั้นเราจะใส่ น้ำมันมะกอกนะครับ ลงไปเล็กน้อย เพื่อทำให้ผักของเราเนี่ยสีสวยมากยิ่งขึ้น ในการลวกผักควรลวกผักที่มีสีอ่อนก่อน โดยเริ่มจากสีเหลือง เขียว และสีส้มครับ ถ้าลวกผักที่มีสีเข้มก่อนก็จะทำให้สีของผักนี้ออกมาในน้ำที่เราลวก แล้วก็จะทำให้ผักของเราเนี่ยสีคล้ำได้ครับ เมื่อผักเริ่มเปลี่ยนสีเข้มขึ้นนะครับ ให้รีบตักผักแช่ในน้ำเย็นจัด เพื่อเป็นการหยุดความสุกของผักนั่นเองครับ เพียงเท่านี้เราก็ได้ผักสีสวยๆทานกับน้ำพริกถ้วยป่วนของเราแล้วนะครับ อย่าลืมติดตามเคล็ดลับก้นครัวได้ที่channel ของเรานะครับ